Hello students, welcome to Easy Vocabs. สวัสดีค่ะนักเรียนยินดีต้อนรับกลับสู่ห้องเรียนภาษาอังกฤษครูกิฟอีกแล้วนะคะ ในวันนี้เราจะมาเรียนรู้คำศัพท์ง่ายๆ ทั้งการสะกด การอ่าน แล้วก็การแปลความหมายนะคะ โดยเราจะมาเริ่มกันที่คำที่หนึ่งถึงคำที่สิบกันเลยค่ะ คำแรก A G A I N again again อีกครั้ง คำที่สอง A L P H A B E T alphabet alphabet พยัญชนะ คำที่สาม A N I M A L animal animal สัตว์ คำที่สี่ A N S W E R answer answer การตอบคำถาม หรือคำตอบ คำที่ห้า A R M arm arm แขน คำที่หก A R T I S T artist artist ศิลปิน คำที่เจ็ด A S K ask ask ถาม คำที่แปด A U N T aunt aunt ป้า คำที่เก้า B A K E R Y bakery bakery ร้านขายขนมอบ หรือร้านเบเกอรี่ และคำที่สิบ B A L L O O N balloon balloon ลูกโป่ง หรือบอลลูน หวังว่านักเรียนนะคะจะนำความรู้ที่ได้ไปฝึกฝนบ่อยๆ รับรองว่าเก่งขึ้นอย่างแน่นอน ก่อนจากกันไปอย่าลืม กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามช่อง YouTube ของคุณครูไว้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ใน อี พี หน้าค่ะ บ๊ายบาย